Dollar bills, dollar bills.
อัปเดต ไอ จี ของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สามทุ่มของไทยเราล่าสุดลูกสาวค่ะมีการโพสต์รูปภาพ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันค่ะกับที่เธอนั้นได้ใส่ในคลิปเต้น Money Challenge ล่าสุดนั่นเอง เป็นผมทรงไส้กรอกนี่เลยค่ะ กับเสื้อสีเขียวแสดนี้ เป็นมุมถ่ายจากข้างบนค่ะ เรียกว่าสุดปังมากๆลูกสาว เอวนี่คือแบนราบมากแม่ รวมทั้งป้ายข้างหลังของน้องลิซ่าค่ะ ก็คือป้ายเพลง Money นั่นเอง โพสต์เอาไว้จำนวน สาม ภาพค่ะ ลุคนี้สุดปังทำขนลุกแล้วหนึ่ง นอกจากนี้ค่ะ ลูกสาวก็ยังได้มาโปรโมทค่ะ เป็นคลิปเต้นจากทาง BLACKPINK นั่นเอง เผยเอาไว้ผ่านทาง ไอ จี Story ด้วย แล้วก็ขณะนี้ค่ะขออนุญาตอัปเดตยอดติดตามของน้องลิซ่าค่ะ อัปเดตแค่ประมาณ สามทุ่มยี่สิบเก้า นาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ที่ หกสิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คาดว่าคงไม่เกินวันนี้ค่ะ ก็น่าจะครบ หกสิบห้า ล้านคนไปแล้วค่ะ ต้องเรียกได้ว่าเตรียมฉลองเลยค่ะแม่ๆ อัปเดต ไอ จี ของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ และก็คอมเมนต์กันรัวๆค่ะ เอาให้ภาพนี้ทะลุ สิบ ล้าน เหมือนบิกินี่ที่เมืองนิสไปเลยจ้า